เนาะ แล้วก็เนี่ยในอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับจังหวัดแพร่มาก แล้วก็อยากจะให้จังหวัดแพร่เนี่ยเป็นจังหวัด นำร่องและก็เป็นจังหวัด AI ของ ประเทศเลยครับเราจะต้องนำหน้ากว่าที่อื่น ถ้าเราจะไปทำอย่างอื่นมันก็ยากนะ เราจะไปว่าแพร่ เป็น แหล่งท่องเที่ยวดีที่สุดในประเทศนี้มันยากครับ แต่อันนี้ มันจะทำให้แพร่มีความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะครับ โดยเฉพาะเช่นเกษตรกรเนี่ย เดี๋ยวนี้เกษตรกรจะไปคิดว่าทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่น ปู่แล้ว ได้ผลอย่างนี้จะเอาอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ เพราะสภาวะต่างๆของโลกนี่มันเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว นะครับ เราก็จะต้องให้ เกษตรกรหรือว่าผู้อยากรู้ทั้งหลายได้เข้าถึงข้อมูลต่างๆว่าที่ท่านรู้นะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว นะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับ จังหวัดแพร่เป็นอย่างมากนะครับผมก็อยากจะให้ สถานเริ่มต้นจากสถานที่ราชการ หรือว่าสถานศึกษาต่างๆเนี่ย ท่านจะต้อง ให้ นักเรียนนักศึกษาหรือผู้จะรู้เนี่ยเข้าถึงได้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะค่อยๆทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าวิวัฒนาการต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เมื่อคืนเนี่ยก็ไปดูว่า AI มันอะไรเนี่ย เขาบอกว่าอะไร artificial intelligence เนาะ ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่า intelligence ในส่วนใหญ่มันจะเป็นการ รวบรวมข้อมูลสืบความลับเนาะ อย่าง CIA เนี่ยเขาย่อมาจาก Central Intelligence Agency มันจะมีข้อมูลนั่นหมด อันนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยเพียงแต่ว่าที่ผมเชิญไปนี่เขาไม่ได้บอกว่า ข้อเสียคือว่าแอลกอฮอล์ในเลือดนายกอบจเยอะไปหน่อย แต่พูดถึงว่าถ้าเราป้อนข้อมูลนะวันนี้ไปไหนไปกินเหล้าวันนี้พรุ่งนี้ไปไหนไปโน่นไปนี่เนี่ยมันก็อาจจะประมวลออกมาว่า ข้อเสียนายกอบจแพร่ก็ต้องเบาๆเหล้าลงหน่อยอะไรเนี่ย มันทำได้อย่างนั้นจริงๆครับไม่ใช่ว่าผมว่าเล่นนะ เพียงแต่ว่าเราจะป้อนอะไรเข้าไปยังไงนะครับ ก็เช่นกรณีเดี๋ยวนี้ที่ผมจะเอามาทำกับอบจข้างต้นเนี่ย คือการเขียนโครงการต่างๆ